แล้วพอลืมตา
คนอวดผีคืนนี้ฟังเรื่องราวของอุ้มลักขณาที่ครั้งหนึ่งเธอเคยโดนของ
มืดเลยนะคะ แต่เห็นแค่ครึ่งเดียวเป็นหัวคนแล้วก็เป็นไหล่
โอ้นี่ hardcore มากนะเนี่ย
ใช่แล้วเป็นแขนจับเราอยู่เนี่ย พอที่เราบอกว่าเราร้อนเราจะอ้วกจะคลื่นไส้คือจะเป็นลมอะไรเงี้ยพอเขารู้ว่าเสกธาตุไฟเสร็จปุ๊บเขาก็หยิบแก้วน้ำมาวางเอาน้ำเทใส่แล้วก็ท่องคาถาอะไรไม่รู้ค่ะแล้วก็เป่าปุ๊บให้เรากินอ่ะกินเข้าไปพอเรากินเสร็จปุ๊บเขาก็มาเป่าหัวหาย
ความทุกข์และความกลัวของท็อฟฟี่ที่ถูกวิญญาณของเพื่อนสาวตามติดตลอดเวลา
ตอนนั้นนะที่วันที่ผมเจอตอนนั้นยังไม่ได้เผาเลย พี่อยู่คนเดียวไม่ได้เขาก็เฮ้ยจริงเหรอพี่ พอคำว่าเฮ้ยจริงเหรอพี่จากนั้นไม่เกิน3 นาทีเขาบีบีกับบอกว่าพี่ น้องนั่งอยู่ข้างๆหนู เฮ้ย
และไม่น่าเชื่อว่าวิญญาณของเพื่อนท็อฟฟี่จะมาอยู่ร่วมรายการกับเขาด้วย
คุณริวครับน้องเขาจะเป็นอะไรไหมครับ
ใจเย็นๆจะไปไหนจะไปไหน
ล่าท้าผีกับภารกิจสุดโหดที่บ้านผีสิงคุณอาจจะไม่กล้าดูคนเดียวก็เป็นได้
เข้าไปกระซิบข้างหูสิครับ
โอ้ย
กระซิบข้างหู
ขอแค่บีบนวดได้ไหมคะ
กระซิบข้างหูครับ บอกว่าช่วยตามหนูไปด้วย
ตามหนูไปด้วยนะคะ
ถ่ายรูปไว้ฮะ
ช่วงคลิป Battle
แล้วก็มาถึงในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของคลิป Battle นะครับสนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i เป็นช่วงที่หลายคนเนี่ยเขาเรียกว่าเฝ้ารอเลยนะครับจะได้ดูคลิปที่มันตื่นเต้นน่ากลัวสยองขวัญจากทั่วทุกมุมโลกที่เรามาปะทะกันเอามา battle กันนะครับวันนี้ก็ยังคงเชื่อมั่นนะครับว่าแต่ละคนผมเชื่อมั่น กิจนะครับพี่เชื่อมั่นกระแตแต่พี่ไม่เชื่อมั่นตั๊กพุ่มตรง นะครับ
ผมไม่มีเลอะเทอะอยู่แล้วคือที่ผมจะเอามาเนี่ยมันต้องมีหลักมีการเข้าใจป่ะมันต้องแบบ
ใช่ ถูก เดี๋ยวดูกันเลยมา
มาเลยมาเลยมาเลยคุณมาเลย อ่ะพร้อมไหมฮะเอาของ นี่ก่อนแล้วกันกระแตก่อน
ของกระแตก่อนแล้วกันค่ะ
กระแตก่อนนะ
อ่ะกระแตก่อนนะว่าไง
ก็คืออย่างที่บอกนะคะว่า นักวิทยาศาสตร์เขาก็บอกว่ามันเป็นพลังงานลี้ลับแต่ว่าเราไม่เคยเห็น
ใช่
แล้วก็อันนี้ก็เป็นกล้องวงจรปิดของโกดังร้างแห่งหนึ่งค่ะเราจะได้เห็นว่า พลังงานลี้ลับเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
อยากรู้
อ่ะมาเลยนะครับพร้อมนะฮะ
คลิปนี้อยากให้คุณผู้ชมจับตาดูสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นภายในโกดังร้างแห่งนี้ครับ
หนักเลย
เห็นไหมคะเห็นไหม
เฮ้ยเฮ้ยเออเออ
อ๋อเป็นเงาเว้ยเฮ้ย
เออ
มันเป็นเงาเดินขึ้นบันไดด้วย
ถ่ายติดด้วยอ่ะ
ลักษณะเหมือนคนนะแต่นะ
สิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็คือ
เหมือนเด็ก
กลุ่มพลังงานสีดำได้จับกลุ่มรวมตัวกันวนเวียนอยู่ภายในโกดังร้างแห่งนี้หรือนี่จะเป็นวิญญาณกันแน่
มา
ก็ถือว่า แปลกดี
นะฮะ
แต่ไม่เท่าไหร่
แต่สั้นไปหน่อยป่ะ
แต่ไม่เท่าไหร่
ของผมเลยไหม
ได้ได้
ดูผมเลยไหม
ได้
ได้
ยินดีครับ
บ้านหลังนี้เนี่ยนะฮะคือเขาเชื่อว่าเขาเนี่ยมีกุมารมาวิ่งเล่นอยู่ในบ้านนะครับก็เลยแบบว่าเอาของเล่นเนี่ยมาตั้งเพื่อที่จะลองเทสดูซิว่าเด็กกุมารที่รู้สึกว่าตัวเองเห็นเนี่ยนะฮะจะมาเล่นของเล่นนี้หรือเปล่าแล้วก็เอากล้องเนี่ยตั้งแล้วก็จับไว้นะเดี๋ยวคุณลองดูนะเป็นยังไง
คลิปนี้เป็นคลิปที่คุณผู้ชมจะได้พบกับความแปลกประหลาด
นี่ดูเป็นไง
ที่เกิดขึ้นภายในห้องแห่งนี้ครับ
คืออันนี้ไม่เห็นผีไม่เห็นอะไรใช่ป่ะ
ไม่เห็นผีฮะแต่ว่าเป็นของเล่น
เหมือน
มันไม่ใช่โปรโตไกด์ด้วยนะมันเป็นแบบ
โปรไกด์
เหมือนมีคนมาเล่นของอ่ะ เล่นดูดิดูดิดูดิเห็นไหม
เหมือนเขากำลัง
ไม่แล้วมีเงาด้วยนะมีเงาด้วยนะมีเงารถมีอะไรด้วยนะ
เออใช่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 พี่กิตเห็นอยู่
เอออันนี้คือเงาเลยนะ
เห็นนะเห็นนะไม่ใช่แบบ คือภาพจริงเลยอ่ะไม่ได้ทำอ่ะไม่ได้ตัดต่อ
พอเล่นนี่เสร็จก็มาเล่นนี่ต่อไปเล่นนู่นต่อ
นั่นเห็นป่ะ
เฮ้ยอันนู้นอะไรอ่ะ
ทีวีเปิดเองฮะ
อ๋อ
ถ้าคุณเชื่อว่าสิ่งที่เห็นต่อไปนี้ไม่ได้จัดฉากขึ้นมา
ทีวีเปิดเองครับ เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ ผมเชื่อว่าเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยนะฮะ
นี่ก็คงจะเป็นพลังงานไร้ตัวตนอย่างหนึ่ง
เกิดขึ้นในหลายๆบ้านนะฮะที่เลี้ยงกุมารไว้
ที่ไม่น่าเชื่อครับ
โอ้โหโอ้โหโยก
คุณดูคุณดู
โอ้เล่นกันขนาดนี้เลยเหรอ
คุณดูเห็นเปล่าเป็นไง เป็นไงคุณตั๊กเป็นไง
ผมในมุมมองของพี่ของผมเนี่ยผมมองว่า คล้ายๆกันของกริดกับของกระแตเนี่ยคือลักษณะของพลังงานบางอย่าง
อืม
ค่ะ
อืม
ที่เหมือนกับมาทำให้สิ่งของหรือว่าอะไรขยับเงี้ยแต่ของกระแตก็จะเหมือนกับเดินผ่านไปอะไรเงี้
อืม
ใช่ค่ะ
ยแต่ก็ไม่ได้เห็นแบบจะๆไม่ได้เห็นอะไรเต็มๆอะไรเงี้ย
ใช่
อืม
ถามว่าก็ดูแล้วก็ตื่นเต้นดีนะก็แปลกดีอะไรเงี้ยแต่ของกริดดูมันเยอะไปเหมือนกันนะคือมันเยอะไป
เยอะไป
ดูเมคเหรอ
เยอะ
เอฟเฟกต์เยอะไป
ดูมันเยอะไปหน่อย
เยอะไปพี่ป๋อง
เอาได้คุณหาว่าผมเมคเหรอ
มัน make เลยแหละพี่กิต
เอาโอ้ คุณเชื่อถือผมเลยอ่ะ เอาของคุณนะของคุณนะ
ผมขอบอกเลยด้วยกัน
เอาของคุณนะมา
วันนี้ ผมชื่อตั๊กบริบูรณ์จันเรือง ผมคือผู้ชนะเลิศในวันนี้ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณใจเย็น
คุณยังไม่เปิดเลยอ่ะ
ยังไม่ดูเลยพูดเลย
ฟังก่อนฮะ ฟังก่อนสิครับคุณป๋อง ถ้าผมชนะเป็นที่หนึ่งพี่ป๋องกล้าเดิมพันกับไหมอ่ะ
ไม่เอาผมไม่ชอบเล่นการพนัน
พี่ป๋องกล้าเดิมพันไหมพี่
เดิมพันยังไงเดิมพันยังไง
ไม่เอาผมไม่เอานะ
หนวด ตัดออกไปครึ่งหนึ่ง หายออกไปครึ่งหนึ่งเลย
ครึ่งนึงเลยเหรอ
ถ้าผมแพ้หัวผมนี่ตัดออกครึ่งหนึ่งเลย
เอ้ย
เฮ้ย
เอาไหมล่ะ
จริงเหรอ เออ
เอาไหมล่ะ
เออ
เอาไหมล่ะคุณป๋อง
ตัดสิน
ผมเป็นคนจริงพี่
เอาแล้วใครเขาตัดสิน
เอา
ใครตัดสินอ่ะ
ใครเป็นคนตัดสิน
ใครก็ได้ ใครก็ได้ คุณกล้าเดิมพันไหมครับคุณป๋อง
เออ ตัดครึ่งเลยนะ
ตัดครึ่งหนึ่งเลย
เออ
เฮ้ยนี่คุณมั่นใจขนาดนี้เลยเหรอ
โธ่คุณป๋อง
เดี๋ยวให้ประชาชน
พี่กิตมีอะไร
เออ
น้องกระแตมีอะไรแต่ของผมมีของพี่
เออ
มาเปิดดูก่อนเปิดดูก่อน
เดี๋ยว ผมขอเกริ่นก่อนนะครับผม มีทีมงานรายการผีนะครับที่เซาท์แอฟริกา เขาเนี่ยไปถ่ายทำรายการผีกัน เขาไปที่บ้านร้างนะครับ
อืม
ระหว่างทางเดินเนี่ย เขาพบกับ ผีครับ
ว่าเกิน3 ชั่วโมง
คลิปนี้ของคุณตั๊กจะสามารถทำให้หนวดของคุณป๋องหายไปครึ่งหนึ่งได้หรือไม่ ห้ามกระพริบตานะครับ
ผีนะครับ
เหมือนบ้านเราเลยใช่ป่ะ
ใช่ ดูครับ ดูครับ
เฮ้ยเขาวิ่งอะไรออกมา
นี่ไง นี่ไงฮะ
อะไร
สังเกตดูดีๆครับสังเกตดูดีๆครับดูครับ
ให้ตาเสร็จ ตาเสร็จแล้ว
ชัดมาก ชัดมาก ดูครับ
หมาวิ่ง
เดินผ่าน
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
มนุษย์ต่างดาวเหรอ
ครับผม
มนุษย์ต่างดาวอ๋อมนุษย์ต่างดาว เอเลี่ยน เอเลี่ยน
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะตา
คุณยังจำได้ไหมฮะ
เอเลี่ยนนะคะ
เมื่อ30 ปีก่อน
เออ
มียาน UFO
เออ
ตกลงมา
เออ
ที่เซาท์แอฟริกา
เออ
แล้วรายการผีเนี่ยเขาก็ไปถ่าย
เออ
แล้วก็เจอศพเอเลี่ยน
เออ
นี่แหละฮะ วิญญาณเอเลี่ยน
คุณตั๊กนี่ช่างสรรหาเหตุผลมาแก้ตัวได้เก่งจริง ๆ เลยนะครับ
คือถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงนะครับ
แต่คนอื่นเขาจะวิพากษ์วิจารณ์คลิปนี้กันยังไงล่ะเนี่ย
ต้องฮือฮามันต้องเป็นข่าวมันต้องออกข่าวทั่วโลกแล้วถ้าเป็นเรื่องจริงอ่ะ
มันมีข่าวดังมาแล้วครับผม มันมีข่าวดังมาแล้วไงฮะ
นานแล้วเหรอคะ
ไม่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นานแล้วครับ 40 ปีที่แล้วมั้ง
เดี๋ยวนะแค่นี้เลยเหรอ
แค่นี้ครับผม
แค่นี้เลยเหรอ
แค่นี้คุณท้าผมแบบโกนหนวดโกนผมให้คุณเนี่ยนะ
บ้าปะเนี่ย
ครับ
สติคุณดีไหมเนี่ย
ไม่ดีครับผม
คุณละห่ำมากไหมเปล่าแต่เมื่อกี้มันเดินมันแต่เมื่อกี้แต่พูดมัน
เหมือนเอเลี่ยน
อะไรก็
เออ
ผีเอเลี่ยน
อะไรอ่ะผีอะไรอ่ะ
ผีเอเลี่ยน
ฝากผู้ชมนะครับก็เชิญชวนทุกท่านกันแล้วกันนะครับที่สามารถถ่ายคลิปได้ด้วยตัวเองนะก็ส่งเข้ามานะครับไปถ่ายด้วยจากกล้องจากมือถือได้หมดเลยนะครับก็ส่งเข้ามาที่ ghosttv@workpoint.co.th เนี่ยนะครับก็ทางรถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i เนี่ยมีของรางวัลมอบให้มูลค่า 5,000 บาทไม่ต้องเคอะเขินส่งเข้ามานะครับแล้วก็เขียนกำกับมาสักนิดนึงว่าภาพที่มันแปลกหรือว่าที่มันมีสิ่งผิดปกติมันติดเข้ามาเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบอกมาสักนิดหนึ่งกันแล้วกัน
ครับ ครับนะฮะอย่าลุกไปไหนเลยนะฮะช่วงต่อไปนี่น่ากลัวจริงๆครับไปชมครับ